วิธีการสร้างเมนูอาหารของระบบ QR Food Order หลังจากที่ตั้งค่าร้านอาหารสำเร็จ ระบบจะให้ดำเนินการจัดการเมนูอาหาร จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มดำเนินการ จะแสดงหน้าจอให้เพิ่มหมวดหมู่อาหาร ให้คลิกที่ปุ่มดำเนินการเพื่อทำการเพิ่มหมวดหมู่อาหารก่อน ทำการกรอกชื่อหมวดหมู่อาหารและคำอธิบาย จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก เป็นอันเพิ่มหมวดหมู่อาหารสำเร็จ จากนั้นระบบจะให้ดำเนินการสร้างเมนูอาหารให้ร้านของคุณ ให้คลิกที่ปุ่มดำเนินการ จากนั้นจะแสดงหน้าจอให้กรอกข้อมูลเมนูอาหารของคุณ ให้ทำการอัปโหลดรูปภาพเมนูอาหาร ชื่อเมนูอาหาร ราคาอาหาร ส่วนคำอธิบายและค่าอื่น ๆ นั้นเราไม่บังคับกรอก ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงมา จะเป็นขั้นตอนการเพิ่ม Add-on หรือ Topping ให้กับเมนูอาหารของคุณ โดยสามารถเพิ่มได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มเพิ่ม Add-on จะมีรายการให้เลือกเพิ่ม Add-on ต่างๆ ที่เรามีให้ เช่น เลือกขนาด เลือกเนื้อสัตว์ เลือกความเผ็ด เป็นต้น หรือคุณจะกำหนด Add-on เองก็มีให้เลือกได้เช่นกัน โดยถ้าหากมีการตั้งค่า Add-on หรือ Topping เมื่อลูกค้าสแกนสั่งอาหาร ก็จะปรากฏ Add-on หรือ Topping เหล่านี้ให้ลูกค้าเลือกตอนกดสั่งอาหาร เมื่อตั้งค่า Add-on หรือ Topping เสร็จแล้ว ให้ทำการคลิกที่ปุ่มบันทึก ระบบก็จะทำการเพิ่มรายการเมนูอาหารให้กับร้านอาหารของคุณสำเร็จ ให้ดำเนินการสร้างหมวดหมู่อาหารและเมนูอาหารที่ร้านของคุณมีทั้งหมด เพียงเท่านี้ ร้านของคุณก็พร้อมที่จะรับออเดอร์จากการให้ลูกค้าสแกนสั่งอาหารได้แล้ว QR Food Order ระบบจัดการร้านอาหาร เพิ่มกำไร ลดต้นทุน ให้ร้านคุณทำงานง่ายกว่าเดิม